เพชรกำลังเดินกลับบ้านค่ะ
อย่าเพิ่งจกอย่าเพิ่งจก
ไป ไปลูกบาย
ครับ ไปลูกไปเดิน
อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เพชรเพชรหิวโอ้ยเพชรเพชรหิว
เอ๊ะ โอ้ยลื่น
เดี๋ยวรอแป๊บนึงชุดคู่กับมันทองเพชรเพชร
เดี๋ยวเพชร
เพชรเพชรหิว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  โอ้เพชรเพชรหิวป้อนเพชรเพชรก่อนค่ะเพชรเพชรไปละเพชรเพชรจะไปแล้วเหรอรอแป๊บนึง แล้วคุณแม่แป๊บนึงเพชรเพชรจะเอาอะไรลูกเพชรเพชร เอาคุณแม่ฟ้าลุง100คุณแม่ FC มาลูกมาจะเอาอะไรเพชรเพชร
เพชรนิ่งก่อน
จะเอาอะไรให้เขา
เก่งมากตอนนี้เก่งมากเลย
ขอบพระคุณคุณแม่ FC คุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะผมมาหยิบเอาลูกมา
เดี๋ยวก่อนนะ
มาหยิบเอาสิรถเลยมา มาเอาสิรถเลย
เพชร
มา เอาข้าวโพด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 
ไปกินที่ไหนเอากินที่ไหน
โอ้ยหิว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 ไม่ได้แล้วหิวจัดหิวจัดหิวจัด
เวลาใครเห็นแม่
โอ้ยหิวจัดโอ้ยหิวจัด
เขาจะรู้เลย
โอ้ยหิวจัดหิวจัดขอบพระคุณค่ะ
ถ้าเห็นแม่เขาจะรู้
ขอบพระคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่ FC ค่ะหิวจัดครับ
ขอบคุณนะครับแม่
อีกสองถุงอีกสองถุง
เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อนเทก่อน
โอ้ยหมุนหมุนหมุนก่อนหิวแห้งอาเทก่อนหิว
หิวแห้ง
ทีนี้เดี๋ยว
อากินกันกำลังเหนื่อยเนาะ
เอาเนี่ย
ใจเย็น
เอ๊ะจะตะกะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ได้ติ๊บเต็มหรอวันนี้
ครับก็พอได้บ้างครับแม่
เพชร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 หิวจัดเลยนะคะคุณแม่ เพชรเขาเก่งนะคะหิวหิวหิวกำลังเหนื่อย จะกลับบ้านแล้วนะคะขอบคุณแม่ FC คุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะ เมตตาย่าให้ผมด้วยครับผลไม้ อยู่ในวัดมันไล่ไม่ได้เลยสัญญาณ
ใช่
สะดุดโว้ย
ตอนหมุนติ้ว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 อยู่
คุณแม่บอกว่าดูไลฟ์วันนี้เหนื่อยมากเลย หมุนติ้วติ้ว
หมุนติ้วติ้วแล้วยศไหลเลยวันนี้
ช้างเยอะ รถเขาจะออกเหรอ
เอากินเอา
ลูกชิ้นสองชุดลูกชิ้นเอาเฉพาะลูกชิ้นใช่ไหมลูกชิ้นออกเอาขนมออก
เก่งมากเก่งมากคนนี้เก่ง
คุณแม่เองก็เอาเป็นสองชุดแล้วว่าเอาเฉพาะลูกชิ้น
ถ้าแม่ดูรถมา
โอเค
แป๊บเดียวลูก
เอาลูกชิ้นสองรับให้ ขอบคุณคุณแม่แองเกอร์ค่ะ ขอบคุณแม่แองเกอร์ค่ะเมตตามอบลูกชิ้นให้น้องเพชรเพชรค่ะขอบคุณคุณแม่แองเกอร์ค่ะ
ดูรถมาทั้งสองทางเลยแม่
ให้รถไปก่อนไปข้างหน้า
ได้ไหม เอาไปทั้งสองทาง
น้องเพชรพันล้านค่ะคุณแม่
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับเดี๋ยวไปยืนเพชรอยู่ในป่าก็ได้อะ
เพชรพันล้านเพชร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 
เพชรยืนง่ายอยู่
เพชรยืนไง
ยืนง่ายอยู่เพชร ได้มาสู้เต็มที่แล้วอ่ะ
เพชรมาตรงนี้ เพชรมาตรงนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้หมุนตัวเร็ว
เพชรมาตรงนี้โอ้โห
เพชรไป
แม่ค้าขายในป่า
อะไร
ได้
นะคะ
เพชรนิ่งก่อน
เพชรพันล้านค่ะคุณแม่โอ้ยหิวหิวเหนื่อยเหนื่อย
เอา
เหนื่อยเหนื่อยหิวหิว
เอากินเลย
แม่ค้าก็ขายในป่าอ๋ออาเซียผู้มั่งคั่งนี่เอง <laughs> อาเซียผู้มั่งคั่งเพชรพันล้านเนาะ
เอา
มีเพชรเป็นพันล้านเลยอ่ะ
เอาลูก
กำลังเหนื่อยเลยร้อนด้วยนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเขาทิ้งเขาดอก
ตัวเทม
ไปเลย เดี๋ยวก็เดินทางแล้ว
จ้ะ
จะไปกินบนรถเอง
เทแล้วกันแล้วอะ
เดี๋ยวรอแม่ก่อนก็ได้ถ้าแม่
บอกเออเอา
เราอยากไลฟ์ ได้ ยัง
กินดีๆ
ลูกกินลูก
ดี
ข้าวโพดต้องปอกใช่ไหมเพชร
ก็มีครับ จริง
ปลาเลยปลาลูกเดินไปพักเดี๋ยวเดินตามไป
ขึ้นรถแล้ว
ปลาลูกปลา
ไปเร็วมา
ไปเร็ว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 บูเน็ตเนาะในป่าสัญญาณก็ดีดี ในวัด ไหนๆก็ไหนๆพาคุณแม่ไปดูช้างชลาเลย เสร็จแล้วอยู่ช้างชลาต่อเลยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เอง
แม่ขอบคุณนะครับ
ทำไมจอมืดนะคะนะ น้องไม่กินต้ม มั้งคะแม่ ว้าเขาเอารถมาด้วย เขาขี่รถมาด้วยตัวเดินไม่ถึงแล้วมันร้อน
อย่าเพิ่ง
เพชรเอารถมาด้วยนะคะขึ้นรถขึ้นรถลูกปลา
รถเลยบอกลูกอ่ะ
ไปกินที่บ้านต่อ ส่งเสบียงให้ผมได้ครับ
เพชรอ่ะ
ส่งเสบียงให้ผมด้วยครับขึ้นรถขึ้นรถนะคะ มีค่ะแม่แนนซี่ค่ะมีค่ะมาดูเพชรขึ้นรถก่อนนะคะ
ดูดีๆ
ขึ้นง่ายจังเลยนะคะ
ค่อยค่อย
ส่งเสบียงให้ผมขึ้นรถได้ครับส่งเสบียงให้ผมขึ้นรถได้ครับ ขึ้นรถง่ายเนาะ
แม่ดีแล้วได้ขึ้นรถมาถ้าเดินมานะ
ไม่เหนื่อยที่ร้านมีอยู่
คิดผิด
เสียขึ้นแบบมีชั้นนอนเนาะนู่นมีบันไดขึ้น ส่งเสบียงให้ผมขึ้นรถได้ครับ
ดีแล้วขึ้นรถมาแม่
ดีแล้วเดินไปก็
ถ้าไม่ขึ้นรถมานะโอ้โห น้องเพชร กินเผื่อไว้พอดีเลย
เติมเสบียงให้เพชรได้ค่ะ ตัวเล็กขึ้นง่ายเนาะ พี่การก็หล่อใช่แล้วพี่การอยู่บ้านเนาะ
การอยู่บ้านอยู่ครับแม่
พี่การก็หล่อค่ะแม้หล่อไปหมดเลยเนาะ เอ็นดูผมด้วยครับ
มื้อนี้เพชร ตาหักอยู่หูคว่ำอยู่มื้อนี้
แม่นบอก
ครับรู้เรื่องหมดเลยโอ้ยดี
วันนี้ร้อนเฉยเลยแม่
ครับวันนี้ ใช้น้ำมาก
บุ๊มมีเอาเลี้ยงบอก
กับวัวอยู่เนี่ย
เอาเลี้ยงมีไหม วาย พาคุณแม่ไปดูช้างชลาเหรอบ้าเนี่ย มาถึงนี่แล้วเนาะ